Gen C Reporter วันนี้นักข่าวพลเมืองเยาวชนทีมสำนักข่าวชายขอบพาไปสำรวจระบบนิเวศป่าส้มแสงอายุกว่า สามร้อย ปีนะครับแหล่งทรัพยากรของชุมชนที่บ้านป่าข่าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำในช่วงน้ำหลากเข้าท่วมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับติดตามจากนักข่าวพลเมืองครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านปากข่าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย ผมได้มาดูพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งหนึ่งในที่ที่มีต้นส้มแสงมากที่สุด แล้วตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าป่า ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่น่าสนใจมากครับ ปีนี้น้ำหลากเข้าป่าส้มแสงเป็นระลอกที่สอง แต่การท่วมในช่วงสั้นๆ แตกต่างจากในอดีตที่น้ำท่วมนับเดือน สาเหตุจากปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงซึ่งต่ำผิดปกติทำให้ไม่มีน้ำหนุนเข้าแม่น้ำอิง ผมได้นั่งเรือเข้าไปสำรวจป่าส้มแสงโดยได้รับความกรุณาจากพ่อหลวงสอนเทพสมบัติผู้ใหญ่บ้านป่าข่าพายเรือให้ บรรยากาศป่าชุ่มน้ำส้มแสงเขียวครึ้มงดงามมาก พ่อหลวงได้อธิบายในสิ่งที่ผมอยากรู้ไว้น่าสนใจมากครับ
อดีตป่าไม้มันเยอะ แต่ตอนนี้ถูกทำลายไปก็เหลือเหลือน้อยเต็มทีละ อยู่ประมาณสักร้อยไร่ แต่ตอนนี้ชาวบ้านหันมาอนุรักษ์ป่า เพื่อเป็นต้นทุนของลูกหลาน ไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปในในอนาคตของเรา เพราะว่าป่านี้เป็นป่าหาไม่ได้แล้ว อยู่ประมาณสักสามสี่ร้อยปีมาแล้ว
ชาวบ้านมีกฎระเบียบในการใช้ป่าหรือว่าการจับปลาอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างครับ
ก็มีนะกฎระเบียบของหมู่บ้านนี้ห้ามทำลายป่าไม้ ห้ามเผา ห้ามจับปลาในบริเวณนี้เพราะว่าปลามาพักไข่อยู่กับพวกเรานี่แหละ ขยายลูกหลาน
ผมรู้สึกประทับใจกับป่าผืนนี้มาก อยากให้มีป่าชุ่มน้ำแบบนี้เยอะๆ เพื่อให้ปลาได้มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์ ชาวบ้านก็มีตู้กับข้าวประจำชุมชน อยากชวนเพื่อนๆมาร่วมเรียนรู้ระบบนิเวศของป่าแห่งนี้ รับรองว่าต้องประทับใจเหมือนผมแน่ๆ